ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานบุญนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์ให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ค่ะกับน้องจิ๊บนพเก้าสะพานสายบุญนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บกับพี่สกลนะคะ
ครับ
ก็ได้อยู่ที่วัดสังฆารามตำบลเที่ยงแท้อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะ
ครับ ครับและที่ยืนข้างๆผมนี้คือลุงต่ายนะครับที่เป็นไวยวากรหรือว่าคณะกรรมการคนหนึ่งที่จะนำเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีวัดนี้กำลังจะบูรณะอุโบสถและมีสิ่งต่างๆมากมายภายในวัดสิ่งสำคัญเก่าแก่นะครับตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะครับและเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าว่าภายในวัดมีอะไรบ้างเอาละครับให้คุณลุงต่ายพาไปนะครับครับติดตามคุณลุงไปนะครับ
ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ได้มีโอกาส สาธุชนทุกคนทุกท่านมาร่วม กัน ทำบุญบูรณะปฏิสังขรณ์ อุโบสถ ของหลวงพ่อปื้มณ วัดสังฆาราม ซึ่งอยู่ตำบลเที่ยงแท้ อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อุโบสถหลังนี้ ถึงเกือบ 60 ปี ซึ่งณบัดนี้ก็ได้เกิดชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา เมื่อมีฝนฟ้าตก หรือว่ามีฟ้าร้องก็ทำให้กระเบื้องนั้นหลุดร่วงลงมา แล้วก็ เพราะว่าอุโบสถหลังนี้ได้ สร้างด้วยไม้ เมื่อไม้ผุพังลง มีความ เสื่อมโทรมลง ไม้นั้นมันก็หักหลุด ก็ทำให้ชิ้นส่วนภายในอุโบสถ หรือว่าจะเป็นหลังคาก็หลุดร่วงลงมา ดังนั้นก็จึงขอใคร่เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันทำบุญบูรณะ ปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังนี้ ในวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ก็ใน งานทอดกฐินของวัดสังฆารามนั้น ในช่วงเวลา 10 โมงก็จะมีพิธีทอดกฐินและก็ผ้าบริวารทั้งหลาย พระสงฆ์ก็กล่าวกรานกฐินอนุโมทนาเสร็จเรียบร้อย ในช่วงบ่ายนั้นก็จะมีการแข่งเรือมีการละเล่นที่ริมแม่น้ำน้อย ซึ่งวัดสังฆารามนี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำน้อย ก็จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้มาร่วมทำบุญในงานทอดกฐินกันแล้ว ก็มา ดูการละเล่นมาแข่งเรือแล้วก็มากราบหลวงพ่อขาวหลวงพ่อปื้มของวัดสังฆารามเพื่อเป็นสิริมงคล และก็ได้พบกับความโชคดีมีชัย แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บก็จึงขอเรียนเชิญญาติโยมนะมาร่วมกัน ไม่ว่าจะมาออกโรงทาน มาถวายกฐินกองบริวารกองละ 2,564 แล้วก็มาร่วมชมการละเล่นการแข่งเรือสืบสานประเพณีไทย ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ในท้ายที่สุด อาตมาภาพนั้นก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีของหลวงพ่อขาว และบารมีของหลวงพ่อปื้มสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในอารามวัดสังฆารามแห่งนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย สนับสนุนส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุ มีวรรณะมีสุขะ มีพละ มีธรรมสารสมบัติ คิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอจงพันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จสมมโนรสปรารถนาทุกทิวาราตรีการทุกท่านทุกคนเทอญ